เช็ครถด้วยตัวเองง่ายๆ ก่อนเดินทางไกลช่วงปีใหม่ มีอะไรบ้างไปดูกัน หนึ่ง. น้ำมันเครื่อง น้ำมันเครื่องต้องอยู่ในเกณฑ์ระดับที่ปกติไม่ขาดและไม่เกิน สอง. น้ำยาหล่อเย็น น้ำยาหล่อเย็นต้องอยู่ในเกณฑ์ระดับมิลหรือแม็ก สาม. ระดับน้ำมันเบรกต้องอยู่ในเกณฑ์ปกติไม่มีการรั่วซึมแม็ก มิล สี่. แบตเตอรี่รถยนต์ต้องมีไฟเพียงพอต่อการสตาร์ท ห้า. ลมยางและดอกยาง ลมยางต้องอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานที่ศูนย์อีซูซุกำหนด และดอกยางจะต้องไม่ต่ำกว่า สี่ มิล หก. ไฟส่องสว่างรอบคัน ไฟเบรก ไฟฉุกเฉิน ต้องติดอย่างสม่ำเสมอ เจ็ด. ระบบความปลอดภัย เข็มขัดนิรภัย และถุงลมต้องทำงานได้ปกติ อีซูซุฮั่วเชียงจันทร์มีการตรวจเช็คแปดระบบสำคัญฟรี หากลูกค้าสนใจนะครับ สามารถโทรมาเบอร์ที่อยู่ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอให้ลูกค้าทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพ สวัสดีปีใหม่ และพบกัน อี พี หน้า